สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์โค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีค่ะเอ่อพ่อชลบุรีแซมเลขดับ จาก สิบห้า งวดค่ะท่านผู้ชมเอ่อแซมเลขดับจาก สิบหก งวดหลุด หนึ่ง งวดค่ะ งวดนี้พ่อสิเข้าบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะประชด เอฟ ซี หลายกว่าเก่าค่ะ อัน เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่า อ่าเลขดับพ่อชลบุรีเมื่อไหร่จะลง ลงไปแล้วเด้อค่ะ ลงไปได้หลายมื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าบ่เห็นมาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะ น้ำเชียจะเอามาสรุปอีกเที่ยหนึ่งค่ะ เข้าใจ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ค่ะบ่บ่ว่าเพิ่นเพราะว่าบางเที่ยเพิ่นก็บ่ได้ติดตามทุกคลิป บางเที่ยเพิ่นก็มาจอบเบิ่งแบบเอ่อที่เด็ดจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมวันที่น้ำเชียสรุปเอ่อหรือว่าน้ำเชียเอ่อคัดกรองสรุปเลขชนกันจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ค่อยมีเวลา เอฟ ซี ค่ะ เป็นบางท่านเนาะค่ะ ลงไปแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเลขใกล้จะออกแล้วค่ะ เอาคลิปนี้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำเชียจะลงเอ่อสรุปทั้งบนและล่าง พร้อมกับโค้งสุดท้ายพ่อค่ะ ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล อ่าสวัสดีสวัสดี
กินข้าวแล้วบ่พ่อ
กินละกินละ
เป็นจั่งใดทางชลบุรีฟ้าฝนค่ะ
แต่ตกแดงบ่ตกแดง
ค่ะ
มันมืดดับมืดวางมืดมาเต็มเลยโอ้โหจะตกหน่อยเดียว
อันหน้าบ้านน้ำเชี่ยท่วมเดะพ่อ
<laughs>
พ่อแต่ว่าท่วมอันส่ำนี้บ่บ่คิดหยังเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่วมหัวเคยเจอมาแล้ว <laughs> ท่วมหัวเจอมาแล้วปีสี่ห้าค่ะ
อืม
แต่ว่าหน้าบ้านน้ำเชี่ยท่วมมันก็รวดเร็วแหมพ่อ
ตกแล้วเป็นไงลมที่ลมอยู่ไหม
ค่ะ มันลงทุ่งลงนาไปพู้นพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะ มาพ่อโค้งสุดท้ายค่ะ
อืมสามตัวบนเลยนะตรงไหน
ค่ะ แม่นพ่อเอาเลยค่ะ โค้งสุดท้าย
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
อ่าแค่นี้แหละ
ค่ะป๊าดพ่อหนึ่งหนึ่งห้านี่ที่พ่อ เอฟ ซี อยู่น้ำเชียพารวยได้เฮ่พ่อ
เหรอ
แม่นพ่อห้าหนึ่งหนึ่ง
เหรอ
ค่ะ พ่อบ่แน่เดะค่ะท่านผู้ชม อาจจะมาไทย
อืม
คันมาไทยอีพ่อถูกผู้เดียว
<laughs>
ค่ะตามเนี่ยก็ดีแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะมันเป็นเลขเป๋าเนาะพ่อ
อืมอืม
เลขเบิ้ลค่ะ
เอาล้าน
ล่างค่ะ
หกหนึ่งห้าหนึ่ง
หกหนึ่งห้าหนึ่ง
สามสองหกสองห้าสอง
สามสองหกสองห้าสอง
แล้วก็ห้าเจ็ดตัวหนึ่ง
ห้าเจ็ด ค่ะ
อ่าแค่นี้ละ
มักตัวไหนพอล่าง
เล่นชุดนี้อ่ะ
เน้นชุดที่ติดห้าเนาะพ่อ
แน่นแน่น
ห้าหนึ่ง ห้าสองสองคู่ค่ะ
ห้าเจ็ด
อ๋อลืมค่ะห้าเจ็ดค่ะ
เออ
บนนี่สามตัวนี่มักชุดใดพ่อ
ชุดชุดหนึ่งห้านี่ละ
ชุดหนึ่งหาก็จะมีเก้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
อืมอ่าอ่า
เลขอีพอก็คือหมู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
ค่ะไม่เหมือนจักสำนักเลยค่ะ แต่ว่าอันหนึ่งหานี่ไปนำกันอยู่พ่ออันล่าง
อืม
แต่ว่าบนนี่บ่เห็นเลยค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหาค่ะ
นี่ละมันบอกล่างอย่าออกเส้น
นี่ อีพอกันไว้บนล่างเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะกันบนล่างเลยค่ะ เอา
ไม่ได้ยังทันไหม
มันได้จังซี่เนาะพ่อ
อืม
ก็ตามนั่นล่ะค่ะ ถ้าพ่อถ้าสมมติว่ามา จากข้ามโขงมาไทย หนึ่งหนึ่งห้านี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเว้าแล้วก็สิเอานำพ่ออยู่มันมักแปลก
เลขมัน เลขมันออกใกล้ๆกันนะ
ๆค่ะ
สังเกตตรงนี้นะ
หลายงวดแล้วที่พ่อสังเกต
อืม
ดีบ่ดีตัวเดียวกันอีกพ่อ บ่แม่นใกล้กันค่ะท่านผู้ชม
<laughs> อืม
อันหัวหัวตะเริ่มมาเป็นคือกันประมาณ สองสาม งวดแล้วเนาะพ่อ
แม่นแม่น
หกกับหกบนหกล่างห้าบนกับห้าบนห้าล่าง ข้ามโค้งคือกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเชี่ยกะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
อ่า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 
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ
อ่า
เอาค่ะท่านผู้ชม แซมเด้อเฒ่า
แม่น
เจ้าอย่าลืมเด้อเดี๋ยวนี้มีแต่ตัวเก่าเด้อเฒ่า
ระวัง วิ่นกันพร้อมเนาะ
แม่น วิ่นกันนี่ดังเด้อเฒ่าเดี๋ยวนี้ดังแล้วนี่เห็นบ่
ดังในน้ำเชียร์
ตัวเก่าก็ดัง
ครับ
เฉพาะช่องเฮาเนาะ ค่ะ
แม่น
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมอันนี้เอามาสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของอีพอค่ะ นี่ค่ะ เลขล่างจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยค่ะ อันนี้ก็คือดับเนาะ
ครับ
ค่ะ ชุดใหญ่เลยดิ
ชุดใหญ่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เราซีอาจจะได้แคปไปแล้วเพราะว่าถ้าเบิ่งอยู่นี่มันสิตาลายแหละครับผม
อืม
เพราะว่าต้องใส่สามแผ่น
เอาบาดนี้โค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเก็บค่ะ
ครับ โค้งสุดท้ายครับผม
นี่ค่ะ
เป็นเลขสามตัวบนกับสองตัวล่างครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีปกติเพิ่นจะบ่เน้นเลขให้นะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นเน้นให้เป็นพิเศษครับ
ค่ะ
สามตัวบนเก้าสามห้า เก้าเก้าห้า
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ค่ะ
และศูนย์หนึ่งห้าครับผม เน้นไปที่เก้าหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าและศูนย์หนึ่งห้า
เท่า
ครับ
เอ่อเลขบนติดไปนำบ่ เก้าห้าติดอยู่เนาะเฒ่า
แม่นเก้าห้า
ค่ะ
มาที่เลขล่างนะครับผมบัดนี้
ค่ะ
สองตัวล่างหกหนึ่งห้าหนึ่ง สามสองหกสอง ห้าสองห้าเจ็ดครับ พอเน้นไปที่หาหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ดครับผม
เท่าติดจากชุดแรกก็คือ เอ่อห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าสองบ่
หกสอง
ห้าเจ็ด
ครับ เกือบหมดทุกตัว ยกเว้นหกหนึ่งกับ
สามห้า
สามสอง เอา
สามห้ากับบ่มีดิ
บ่มี
อืม
เป็นตัดออกมาแล้ว
กับสี่สาม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรีเนาะ
ครับ
จำได้บ่เฒ่าหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งหนึ่ง
ยิบคันก็ยังว่าอีพอคันคันเข้านี่เพิ่นเข้าผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
หวยข้ามโขงมาออกไทย
ครับ
ค่ะ
ระวัง
คลิปต่อไปที่เด็ด
ครับ
พ่อนายร้อยเอ็ด ค่ะ สูตรเฉพาะหวยสัญจรค่อยนำมาใช้
แม่น
สัญจรอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมค่อยเอาออกมาใส่ได้
ครับ
สูตรนี้ เป็นสายของพ่อ นายร้อยเอ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะสายของพ่อนายร้อยเอ็ดค่ะ สูตรสัญจรค่ะ เขาดีค่ะท่านผู้ชม พอเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นอยากให้ เอฟ ซี ถือเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีโค้งสุดท้ายค่ะ โอ้พ่อเอาหนึ่งหนึ่งหามา เอ่อสองสามมือที่แล้วนั้นหวยขามโค้งเนาะค่ะหาหนึ่งหนึ่ง พ่อจิรศักดิ์ค่ะท่านผู้ชม พ่อจิรศักดิ์ ค่ะ เอา แนวทางคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้าย พ่อชลบุรีนะคะ ล่างเพิ่นเน้นให้ สามคู่ค่ะ เลขหนึ่งสิมาอีหลีบ่ค่ะท่านผู้ชมเก้ามาเชียร์เพิ่นสิเอาอยู่บ่ค่ะ เลขหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็อย่าไปสนดับเด้อค่ะ น้ำเชียร์ ปล่อยไปก็เป็นเพียงแนวทาง เพราะว่าแฟนคลับเลขดับเพิ่นก็หลายค่ะ เพิ่นมักค่ะ บางท่านก็ เพิ่นว่าเพิ่นได้นำเลขดับนี่ล่ะถึงถูกเลขค่ะ เพิ่นก็มีแนวทางของเพิ่นไปตัดไปหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผิดก็ผิดหน่อย เพิ่นว่า ผู้ที่บ่มักก็มีเลขดับค่ะท่านผู้ชมแบบ บอกเฮาว่าบ่ต้องเอามาก็ได้ แต่ว่าน้ำเชียเป็นกลางน้ำเชียก็ต้องลงค่ะ ผู้เบิ่งเลือกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม เลือกเอาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะ
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบสองรอบสามค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ สบู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ หน้าเพิ่น มันมันเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเกลี้ยง
แม่น
หลังจากเพิ่นมีฝ้ามันมันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเก่ามาเชียร์เพิ่นเลยสั่งสบู่ไปใส่ เอฟ ซี เพิ่นจะ สั่ง
คู่นี่เนาะ
คู่นี้ค่ะเอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียครับผม
ค่ะ
ครับ
แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้า เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจาก เซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะหรือว่า ใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็
ครับ
แล้วแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เฒ่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เซรั่มทาผิวแต่ว่าส่วนมากนี่
ครับ
เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ